สวัสดีครับ ผมนายผลผิวผ่อง เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานสอชตตำบลห้วยไร่ และเป็นรองประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่10ในการดำเนินงานตามบทบาทผู้นำอช ผมได้จัดเก็บข้อมูลจปฐตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2564 และช่วยเหลือครอบครัวที่ตกเกณฑ์ มีการจัดทำแผนชุมชนระดับหมู่บ้านและตำบล ร่วมกับอบตจัดการศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เช่น ศูนย์วัฒนธรรม และศูนย์การเรียนรู้ที่วัดโคสา โดยมีการจัดทำเจดีย์ข้าว มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารบ้านวังล่อง และมีการจัดตั้งบ้านบวรรัตน์ การสนับสนุนการจัดเก็บกองทุนชุมชนโดยส่งเสริมกองทุนออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้าน ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยโดยรณรงค์ให้คนในหมู่บ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน และรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ด้านการขับเคลื่อนในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมการทำบัญชีครัวเรือน และส่งเสริมด้านการออมในชุมชน ส่งเสริมงดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยการปลูกผักกินเอง เหลือขายแบ่งปัน ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกป่า ด้านการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านตามกิจกรรม 3 ด้าน มีการเสริมสร้างความมั่นคง การปลูกผักสวนครัว สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยการสร้างเสริมแยกขยะในหมู่บ้าน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยส่งเสริมการจัดกิจกรรมทางศาสนา รณรงค์ต้านยาเสพติด มีรณรงค์ในการให้คนในชุมชนลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโควิด-19